สวัสดีค่ะยายพรมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน วันนี้ยายพรจะชวนมากินยำวุ้นเส้นทะเลค่ะยำวุ้นเส้นปลาหมึกนะคะ อันนี้เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานผ่านมาเห็นเขาขายปลาหมึกก็เลยซื้อปลาหมึกยำวุ้นเส้นกินกันค่ะ กินกันเลยนะคะ กลับมาจากทำงานไม่รู้จะว่าจะกินอะไรก็เลยยำวุ้นเส้นดีกว่า อาหารจานเดียวเนาะคนบ้านเรา ง่ายๆดิ อาหารจานเดียว ไม่ต้องมีหลายอย่างตอนเย็นก็ค่อยทำให้แฟนกินก็ประมาณอย่างสองอย่างสามอย่างแค่นั้นแหละ กินง่ายอยู่ง่าย กินอย่างนี้แหละ อร่อยดีค่ะ ทำเองกินเอง <laughs> ชมเองค่ะ ค่ะ แตงกวา คนไต้หวันเขาเรียกเสี่ยวหวงกัว แตงกวานะคะ ไต้หวันเขาเรียกเสี่ยวหวงกัว กัวค่ะไม่ใช่โกนะคะกัวเสี่ยวหวงกัว แล้วก็แก้มกับยำ ว่ายพลไม่ชอบ ถ้ากินยำแล้วไม่ชอบผัก ไม่ชอบกินกับผักเยอะๆชอบกินยำวุ้นเส้นก็กินอย่างเงี้ย แต่ถ้าลาบแล้วก็มีเยอะหน่อยผักยำวุ้นเส้นนี้จะน้อยที่เขากินผักกัน แต่ที่นี่กินผักสดไม่ค่อยได้ที่เคยบอกค่ะ เพราะเป็นแบบว่า พวกสารเคมีมันเยอะ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกตัวเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ตัวโตที่เหมือนบ้านเรา ตัวนิ่มๆเล็กๆ เวลาคนไต้หวันเขาจะเอามาลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนบ้านเรา แล้วก็อีกอย่างคือเอามาใส่น้ำมันกระทะใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็เอาปลาหมึกตัวเนี้ยล้างให้สะอาดแล้วก็ไปลงไปเจียน แล้วก็เอาเกลือกับผงชูรสใส่แค่นั้นก็ อร่อยค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เข้ามาดูยายพร ตอนนี้เปิดใหม่ก็ยังไม่มีใครเข้า <laughs> มาคอยดูเท่าไหร่นะคะ ถ้าน้องๆพี่ๆหรือว่า เพื่อนๆผ่านมาเห็นช่องยายพรก็กดดูสักนิดนึงเด้อ ก็เพิ่งจะเปิดใหม่ก็ยังไม่เป็นอะไร <laughs> ผมเริ่มงอกแล้วค่ะ แก่แล้วค่ะ ตามธรรมชาติ วันนี้ก็กลับมาจากทำงานก็ไม่เปิดโทรศัพท์ดูเห็นพี่น้อง FC เขียนข้อความมาบอกว่า เข้ามารับชมขอบคุณมากๆ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ถึงจะนานขนาดไหน พวกเราก็อดทนทำนะคะทำไปเถอะค่ะ ไม่ได้ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดว่าจะหวังอะไรมาก หวังความที่เราชอบ เราชอบเราอยากลองเราอยากทำเห็นพี่ๆน้องๆก็ทำมีแต่คนน่ารักน่ารัก พูดอะไรก็น่ารัก พูดอะไรก็น่าหัวเราะ น่าสนใจ แล้วคลายความคิดถึงบ้าน เพราะว่าเราอยู่เมืองนอกนี่ แต่ยายพรนี่อยู่ไม่ไกลค่ะ แค่ไต้หวันนี่เอง แต่น้องๆที่อยู่ต่างประเทศอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย เราคิดถึงบ้านเราก็ดู YouTube ของน้องๆที่เขาทำออกมา ดูหลายๆอย่างที่บ้านเราทำออกมาอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็แลกเปลี่ยนกันว่าเราอยู่ไต้หวันหรือว่าเราอยู่ต่างประเทศทุกๆประเทศนี้เราเป็นอยู่ยังไงกินยังไงต่างกันยังไง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่คนละประเทศเนาะความเป็นอยู่มันแตกต่างกันอย่างเงี้ย แต่พวกเราที่อยู่ต่างประเทศก็คิดถึงบ้านเราเราก็ดู YouTube พวกน้องพี่ๆน้องๆที่เขาทำให้เราดูเราก็กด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 ดูเงี้ย ดูก็ดูไปหัวเราะไปแล้วก็คิดถึงบ้านไป แล้วก็ดูแล้วมันก็มีความสุขเราก็เลยติดเลยทีเนี้ย เข้าช่องไหนก็ติดช่องนั้น <laughs> คืนหนึ่งไม่ได้หลับแน่นอนก็มีนะคะวันไหนจะหยุดงานคืนนั้นก็นอนดึกเพราะว่าดู YouTube ดูน้องๆที่ทำ YouTube กันค่ะเขาน่ารักดีก็เราก็อยากเราก็อยู่เมืองนอกนี่เราคิดถึงทางบ้านทางบ้านก็คิดถึงเราก็ทำนี่ออกมาดูซิว่าเขาก็เห็นเราอย่างเงี้ยพี่น้องเราก็เห็นเราค่ะก็เขาก็นั่งดูกันเวลาทำเสร็จเขาก็บอกว่าน้าทำเสร็จยังเขาก็บอกว่าทำเสร็จแล้วโพแบบว่าส่งไปแล้วส่งให้ดูแล้วอย่างเงี้ยพี่สาวก็นั่งหัวเราะกันพี่น้องกันนั่งหัวเราะกันนานๆไม่จะได้เจอกันที ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะคะ พวกน้องๆที่อยู่ต่างประเทศเหมือนกัน แต่ยายพรอยู่ใกล้ๆค่ะ ไม่ไกลเหมือน พวกน้องๆที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าพวกเพื่อนๆ FC ทุกคนที่อยู่ต่างประเทศนี่เขาอยู่ไกล นั่งเครื่องบินนี่นั่งนานนะคะ แต่ยายพรนั่ง 3 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว <laughs> แป๊บหนึ่ง นะคะเนี่ยยำวุ้นเส้นอีกถูกปะ น่ากินนะคะ นี่ เนี่ยในข้างในนี่ก็จุนจูในชานะคะ เท่าเกียรติซื้อให้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าเอามาเทใส่แก้ว มันจะดูได้ดูดีหน่อย <laughs> กินก่อนนะคะ อยากจะทำคลิปดีๆให้ดูแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำไง เพราะว่าไปทำงานก็กลับมาช้าอยู่ แล้วก็ยังคิดอะไรไม่ออกก็ทำได้อย่างนี้แหละค่ะ ขอโทษด้วยนะคะถ้าไม่ถูกใจ <laughs> จะติจะชมยังไงก็เขียน subscribe มานะคะ ยังพูดอะไรไม่เป็นเยอะค่ะ <laughs> เมื่อคืนเนี่ยลูกชายกลับมาแต่ยังไม่ได้เห็นหน้าเลยไม่รู้ออกไปไหนแล้ว เขากลับมาเราไปทำงานตี 3 10 นาที เขายังไม่มาเลยไม่รู้แวะกินข้าวกับพวกพี่ๆเขารุ่นพี่เขา <coughs> เริ่มแล้วค่ะถ้ากินโดนพริกอะไรก็ <coughs> ขอโทษนะคะ เพราะโดนพริกโดนจังๆก็เป็นอย่างเงี้ย กลับมายังไม่ได้เห็นหน้าเลยขับรถออกไปแล้วยังไม่ได้กลับมาเลยใส่ไปหาแฟนปะ 15 วันก่อนก็บอกเขาว่าแม่ ลูกแม่จะทำ YouTube เนี่ยแม่เห็นเขาคนไทยเขาทำกัน YouTube อ่ะ เห็นไหมเขาอยู่ไกลๆกันก็ได้เห็นหน้ากันอะไรเงี้ย แล้วแต่แม่เถอะ มีความฝันดีกว่าไม่มีเขาบอก <laughs> ลูกชายบอกว่ามีความฝันดีกว่าไม่มีแม่ว่ะ ก็เลยลองทำดูนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ทำงานก็เหนื่อย ตื่นแต่เช้าเกินไป มากินกันเลยนะคะเพื่อนๆเด้อมาเด้อ กินยำวุ้นเส้นกัน แกมผัก น่ะของคนเราแดงกว่าบ้านเราแดงกว่าเนาะแล้วเสี่ยวหวงกว่า ฟังแล้วข้างหลังเหมือนกันเลยเนาะ เสี่ยวหวงกว่าบ้านเราเรียกแตงกวาแปลกดีได้ไปตรงกันที่ตรง ข้างหลังอ่ะ เสี่ยวหวงกวา บ้านเราเรียกแตงกวาเหมือนกันเลยข้างหลังนะคะ เนี่ยมะเขือเทศเขาเรียกกรรมวิทย์ นะคะมะเขือเทศเขาเรียกกรรมวิทย์ แต่ภาษาโกยีเรียกหวานแฉหวานแฉ ทางพริกเขาก็เรียกล่าเจียว ล่าเจียว เหมือนอันเนี้ย ที่อะไรอะหอมหัวใหญ่เนี่ย เขาเรียกช้างเถา เถาก็แปลว่าหัวนะคะ โถนะคะช้างโถช้างเถาแต่ถ้าเถากับโถนี่มันเหมือนกันของเรานี่มันโถหัวเนี่ยเขาเรียกโถ เขาก็เรียกช้างเถาเถาในภาษาไทยเขาเรียกเถา ยำกินเองอร่อยเองค่ะ กินเผ็ดๆอย่างเขาไม่ได้ครับเพราะเห็นน้องๆก็ทำ FC มีแต่เผ็ดโอ้น่ากินแต่เรากินเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเจ็บเนี่ยคอไม่ค่อยดีถ้าโดนไปติดลงไปมันจะไอเพราะว่าแพ้อากาศที่นี่ แพ้อากาศมีหลายอย่างคนบางคนเป็นหอบ แต่เรานี่แพ้ เปิดแอร์ไม่ได้แพ้ แล้วก็อะไรอะพริกไทยน่ะ ก็แพ้พริกไทย จะจามแล้วก็น้ำมูก จะไหลขอโทษนะคะ เพราะว่าแพ้คนละอย่างอยู่นี่ บางคนก็แพ้คันแพ้อะไรเงี้ยแพ้น้ำแพ้อากาศ ขอบคุณทุกๆคนเด้อที่เข้ามาชมจริงๆขอบคุณจริงๆเลย ไม่ได้คิดว่าหวังอะไรมาก หวังอยากให้พี่น้องเราเห็นด้วย แล้วก็หวังว่าถ้าพูดแล้ว ผิดถูกอะไรก็ subscribe มาบอก จะได้แก้ไขเด้อ ไม่ได้อยู่บ้านเองนานแล้วก็เลย ไม่ได้อยู่ประเทศไทยนานแล้วก็เลย บางทีก็เงยเงินเงินคือกัน เฒ่าดาแหละ <laughs> ชีวิตเนาะคนเฒ่าเนาะเวลานั่งก็นั่งง่าย เวลาขึ้นลุกขึ้นเนี่ยลุกยากอะ อยู่บ้านงานวางงี้เลย อยู่บ้านนี่ก็ไม่ค่อยข่าวมีข่าวฆ่ากันอะไรกันเยอะคนไต้หวันนะก็ไม่ค่อย วันทั้งวันนะไม่ค่อยมีข่าวฆ่ากันอะไรกันหรอกนานๆแต่ทีหนึ่งแต่บ้านเราประจำเลย ฟังแล้วน่าสงสาร ฆ่าเด็กบ้างฆ่าอะไรคน สามีหึง ภรรยาภรรยาฆ่าผัวพูดไปแล้ว น่าสงสาร ไม่รู้จะโกรธกันไปทำไมอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลี้ยวๆไป ต่างคนต่างไป สงสารลูกอะ ดูข่าวบ้านเราแล้วก็ นอนไม่หลับบางทีเนาะ คิดถึง มันเปลี่ยนไปเยอะอะไรๆมันก็เปลี่ยนไปเยอะ ชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้แหละ ความคิดอาจจะสรุปแล้วความคิด อยากเหมือนเหมือนกัน ความคิดคือความต้องการคือเหมือนเหมือนกัน แต่ทำผิดไปโดยที่ไม่ได้บางคนก็ได้ตั้งใจ บางคนก็ไม่ได้ตั้งใจ บางคนก็คิดไม่ถึงอย่างเงี้ย มันก็เลยผิดพลาดไป มัน พูดยากของแบบนี้ บางทียุ่งกับคน เยอะไปก็ไม่ดี ไม่มีเพื่อนเลยก็ไม่ดี ไม่รู้จะทำไง แต่ที่นี่กับเพื่อนเพื่อนดีกันทุกคนอ่ะ เพราะว่าเราอยู่กันคนน้อยอ่ะ คนไทยเราน้อยอ่ะ ส่วนมากคนไทยมาแต่งงานก็คือ แต่งงานกับคนไต้หวันก็คือมาทำงาน มาถึงเจอกัน แต่พวกเวียดนามเขา ติดต่อ ติดต่อหากันเขาไปดูเอา เขาไปดูเลยเขาไปเรียกเอาเขาไม่ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันหรอก แต่คนไทยเรามาทำงานนี่เรารู้จักกันเราเรียนรู้นิสัยกันส่วนน้อยที่จะเลิกกันก็อยู่ด้วยกันตลอดอย่างเพื่อนตาเหลียวเขาก็มีลูกสาวสองคนแต่งงานแล้ว น้องสาวค่ะพูดถึงนะเขาอายุน้อยกว่าเรา ความคิดอะไรก็ดีๆกันนะมีงานทำ มาอยู่นี่ก็ ไปเจออีกคนหนึ่ง อยู่ข้างร้าน อาหารเถ้าแก่เนี่ย เถ้าแก่ก็กินร้านเขาคนใต้ เขาเปิดอาหารแต่เขาไม่กินเนื้อหมูนะเขาไม่ทำเนื้อหมูเพราะเขาเป็นอิสลาม คนไทยเนี่ย ไม่ได้ไปกินสักทีเขาบอกกินเนื้อหมูไม่กินเนื้อหมูเราก็เลยไม่ไปเพราะว่าเขาเป็นอิสลามเราไม่กินเนื้อหมูเนาะไอเราไม่กินเนื้องัวใช่ไม่กินเนื้อหมูโอ้ยพูดไปก็ไปใหญ่เลยนะยายพรโอ้ พูดไปก็ หลงหลงลืมลืม น้องเขาไม่กินเนื้อบ้านเขาคนใต้นะคะคนภูเก็ต แล้วก็เขาเปิดร้านอาหารนี่สงสัยจะ แฟนเขาอยู่นี่แหละเขาเช่าอยู่ข้างๆเขาเปิดร้านใหญ่ สวยๆเลยแหละแต่เป็นอาหารแบบ กินเป็นชามๆน่ารักดี แบบเหมือนห้องอาหารนี่แหละแต่ไม่เคยได้ไปมีแต่เถ้าแก่ไปกินเขาก็บอกว่าอร่อยดีนะอาจินไปกินไหมเขาบอกอย่างเงี้ย เจอกันแล้ว ต่างคนต่างถามกันเขาถามว่าอยู่บ้านไหนอยู่โคราชอยู่อีสาน โคราชเป็นคนอีสานเราบอกเขา ว่าเขาอยู่ภูเก็ต แล้ววันนั้นมาเจออีกก็บอกว่า เสาร์อาทิตย์จ้างคนโคราชมาทำกับข้าวคนหนึ่งผู้ชาย บอกเออเราไม่ได้ไปกินทั้งทีเนาะไปกลางวันเขาไม่เปิด บอกจ้างเด็กโคราชมาทำคนหนึ่งผู้ชายออกมาทำงานแล้วก็จ้างมากลางคืนมาช่วยทำ ดีนะ รู้จักทำมาหารู้จักออกไปทำงานข้างนอก ที่เด็กๆมาทำงานเนี่ยพวกน้องๆน่ะอยู่โรงงานน่ะไม่รู้จัก แต่เราไม่มีเวลาไปเยี่ยมเคยไปอยู่มีว่างๆไปน้องๆเขาก็ทำอาหารบ้านเราเนี่ยให้กิน มีสู่กันกินเนี่ย แล้วก็เขาทำงานพอถึงวันเสาร์หรืออาทิตย์เขาหยุดเนาะเขาหยุดงานเนี่ย เขาก็ เถ้าแก่มีคนก็มาติดต่อไปทำงาน เขาเรียกตากง ตากงก็คือว่า วันหยุดงานนี่เราก็ไปทำงานข้างนอกไปรับอยู่ข้างนอกไง มันก็ได้เงินเยอะ เยอะกว่าทำอยู่ในโรงงานหน่อยหนึ่ง แต่ว่าอยู่ไต้หวันมันก็ไม่ได้เงินเยอะหรอก แต่มันกินอยู่ก็อากาศอาเกิดแล้วมันก็เหมือนบ้านเราแหละเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ก็สงสารพวกน้องๆอยู่ แต่ทางไปทางเกาหลีเนี่ยเขาก็ดีเพราะว่าเงินเขาดีแต่อากาศมันก็หนาวอยู่แต่มันก็ไปยากอะเนาะไปเกาหลีน่ะไต้หวันมันมาง่าย อยากคุยกับ FC เยอะๆแต่ว่าไม่รู้จะบางทีก็นึกไม่ออก แต่บางทีมาคุยก็นึกออกก็พูดไปใหญ่เลย พูดจนหลงจนลืมนี่แหละเวลานึกไม่ออกก็งงงะ ถ้าพูดเรื่องงงะก็ หลงหลงลืมก็บอกจะเล่าให้ฟัง ไปซื้อหมู เขาชั่งหมูวางไว้ให้แล้วเอาเงินให้เขาก็กลับบ้านเฉย เก้นมาเอ้า เก้นจะกลับมาถึงบ้านจะหาถุงหมูไม่เจอ ลืมมา หลายครั้งแหละ กลับไปเขาก็วางไว้ให้งั้นแหละ เขาเรียกไม่ทันเราขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ วันนั้นก็ไปซื้ออะไร ซื้อเต้าหู้น่ะเต้าหู้ที่แบบแห้งๆที่เวลาเข้ามาโลมาตุ๋นหมูสามชั้นอะไรเงี้ย ลูกบอกว่าแม่หนูอยากกินผมอยากกินหมูสามชั้น ต้มซีอิ๊วบ้านเองน่ะต้มพะโล้เงี้ยเขาต้องใส่เต้าหู้เป็นสี่เหลี่ยมเต้าหู้นะเป็น เหมือนว่า เขาทอดเต้าหู้ทอดกันแบบ แข็งๆหน่อยนะ เราก็ซื้อเต้าหู้เสร็จเราก็ให้เงินเท่าแก่เสร็จก็ขี่รถกลับมาเลยมาถึงบ้าน <laughs> มันไกลกันไกลพอสมควรแหละ แต่ ก็มาเอาเต้าหู้ไม่มีก็ไปเอาต่อเท่าแก่เขาลอยอะไร <laughs> เท่าแก่นะขายเต้าหู้เขาลอย โอ้ยเมียเจ้าเอ้ยทำไมถึงเป็นคักขนาดนี้เหมือนซื้อมะละกอคือกันหลายอย่างหลายที่แหละซื้อมะละกอเสร็จก็วางไว้นั่นไม่ได้เอามาหรอกพี่ลืม เขาบอกว่าคนวันอังคารขี้ลืมแต่จักจริงๆไม่ได้ใครเกิดวันอังคารลองคิดลองดูดู ถ้าขี้ลืมเหมือนยายพรก็ เขียน subscribe มาบอกว่าเหมือนกันหรือถ้าไม่เหมือนกันก็ยายพรนี่ไปใหญ่ละ <laughs> หัวสมองหัวนี่ไม่มีอะไรแล้ว หมอดูเขาก็พูดอะดูใน Facebook นี่แหละดูใน YouTube นี่แหละก็บอกว่าคนเกิดวันอังคารน่ะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมแต่ไม่รู้จะจริงไหมแต่ตัวเองขี้หลงขี้ลืมจริงๆ <laughs> จริงเลยนะขี้หลงขี้ลืมนี่จริงๆเลยบางทีเฒ่าแก่บอกให้ทำอันนั้นทำสามอย่างอันนี้สี่อย่างทำเตลิดเปิดเปิงทำไม่รู้เรื่อง จนเฒ่าแก่ว่ากิมฉันให้เธอทำแค่นี้ทำไมเธอทำขนาดนั้นวะเอาลืมเลยว่ะ <laughs> เขาก็ไม่รู้ เฒ่าแก่เราเป็นคน เขารู้บางคนเขาก็รู้ว่าเรามา จาก ประเทศอื่นมาเนี่ยเขาก็สงสารเราเหมือนเราสงสารพวกประเทศอื่นที่ไปบ้านเราแต่บางคนก็ไม่เหมือนกัน กระดาษเดี๋ยวหากระดาษทิชชู่แป๊บหนึ่งเด้อ ได้แหละกระดาษทิชชู่นี่แบบสบายๆอันจกเอาอย่างนี้ถือเอาอย่างนี้เลย ง่ายๆสไตล์ยายพร ดูเถ้าแก่นี่ดี ไม่ใช่ขี้โม้หรอกเพราะว่า เขาเห็นเราขยันเขาก็ชอบแต่เราก็บางทีก็โม้เบิ้งอะไรบางคนอื่นเขาพูดเราก็พูดกับเขากันเนี่ยว่าดีใจเด้งไม่ดีใจเด้งก็มีแหละ ผิดใจกันเด้งทะเลาะกันเด้งก็มีแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นเราเป็นเด็กเรามาอยู่นี่เราต้อง นับถือเขาเนาะคนใหญ่เข้ามาก่อนเราเราก็ต้องนับถือเขาไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรเขาว่า ทำไมคนไทยก็เรียกคนเป็นพี่เรียกเจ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 เอ้าก็เขาเป็นพี่เราเนาะคนบ้านคนประเทศไทยถ้าเขาเป็นพี่เราเราก็ต้องเรียกพี่ใช่ไหมล่ะ บ้านนี่น่ะ บอกอย่างหนึ่งไม่ใช่นินทาเขาเนาะ <laughs> คนเฒ่าแล้วเขาก็เรียกชื่อเฉยๆโอ้ยฉันน่ะไม่กล้าเรียกหรอก คนเฒ่าเร็วน่ะเขาเข้ามาเขาเป็นเขาอย่างนั้นเอง เหมือนแฟนเนี่ย เราเรียกเหล่ากงนะคน เราจะเรียกสามีเราเรียกเหล่ากงก็เขาเรียกกันมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะคนต่างประเทศเราเนี่ยแต่ตอนนี้เขาจะเรียกชื่อเฉยๆที่นี่ที่เรียกชื่อผัวเราเฉยๆมันก็ถึงไม่คือเลย เรียกก็ เรียก เหล่ากงเนี่ย เหล่ากงอาจจะฟังไม่พอสำหรับคนไทยอ่ะ คนจีนน่ะแต่ว่าก็เรียกเหล่ากงมันก็ฟังดูดีแต่แล้วก็เรียกสมมติว่า คนข้างบ้านเขาอายุมากกว่าเราเป็นอาม่าเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ให้เราเรียกชื่อเหรอเราจะไปเรียกลงได้ไงเนาะบ้านเองเรียกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เรียกป้าเรียกพี่เรียกอะไรเป็นปีพี่หนึ่งเราก็เรียก เป็นพี่เราปีหนึ่งเราก็เรียกพี่ละ แต่ตอนนี้เขาให้เรียกชื่อโอยถ้าเป็นเราก็ไม่เรียกเราก็เรียกเจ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 พอเราเรียกเจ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 เขาก็หาว่าเราน่ะ ประจบประแจงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่โอ้ยเราจะไปจบเขาทำไมเราพูดอย่างนี้เองทีนี้พวกอินโดนีเซียเขาก็พูดอย่างเราเขาเรียกเจเจกันเขาก็ถึงรู้ไงก็ค่อยๆปรับเขาหาว่าเราน่ะประจบเฒ่าแก่บอกโอ้ยบ้านฉันไม่เคยชอบประจบเฒ่าแก่หรอกวะ ทำไปตามธรรมชาติของเราเราทำงานเราตั้งใจทำก็พอแล้วทำงานเราก็พอเลยเนาะ แต่ว่าก็ดีทุกคนที่ทำงานน่ะแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราเรียกผู้เป็นพี่ปีเดียวเราก็เรียกพี่เราก็ให้ความเคารพนับถือเขาเนาะ คนจีนเขาอะให้ความเคารพนี่เขาบอกว่าจวนจงจวนจง จวนจงคนที่โตอายุมากกว่าเรานั่นคือคนไทยเรา แต่ถ้าคนไหนไม่คิดเหมือนกันแต่ฉันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่บ้านฉันเป็นอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเนาะ แบบว่าไม่มีไฟฟ้าเลยแต่บ้านอะสมัยน้อยๆไม่มีไฟฟ้า จนแต่งงานแล้วถึงมีไฟฟ้าแฟนไปก็ยังไม่มีไฟฟ้า คุยนานไปหรือมั้ง อยู่ประเทศไหนก็มีอะไรให้รู้เรียนรู้แหละเนาะ เถอะเรียนรู้เข้าไป เราก็ทำดีของเราเพราะว่า เขาบอกว่า ทำดีมีสุขเราก็คิดอย่างนี้อย่างเดียว ไม่ต้องไปแคร์อะไรใครหรอกถ้าเราทำดีน่ะ ถ้าเราเขาพูดว่าอะไรเราก็เฉยๆกันอ่ะอืมค่ะ ค่ะ อืมอืมแค่นั้นก็พอแล้วตอนนี้แก่ยิ่งแก่ยิ่ง ทำให้เราใจเย็นขึ้นเมื่อก่อนก็โวกวากโวยวายคือกัน ไม่ยอมไม่อะไรคือกันสมัยก่อนก็ ใครว่ามาก็เอาเลยแต่ว่าถ้าใครไม่ว่าเรา เราไม่ได้ว่าใคร เราไม่ได้ว่าเขาถ้าเขามาว่าเราเราก็คึดคือกันเนอะพูดถึงน่ะ มันก็มีความอารมณ์คือกันแหละ แต่ว่าอยู่นี่ก็ ใจเย็นขึ้นเยอะ ความดีอาจจะนะแต่บางคนทำดีกันจะตายก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าอยู่นี่ก็มีความสุขละ แต่ว่านี่ก็ทำดีก็เขาก็เห็นคือกันแหละเพราะว่า อยู่นี่ก็เราไม่ไปทำชั่วอะไรเนาะ เนี่ยพรก็ชอบกินเนี่ยพี่น้องเอ้ยอาหารจานเดียวจะกรอกจนหลายอย่างกินไม่ไหวหรอกเพราะว่าตอนนี้เข่ากินก็กินก่อนนี่ขนาดกินไม่เยอะกินเยอะเลยนะ เดี๋ยวกินอีกจะคำก่อนเด้อ คนโคราชคิดถึงคนโคราชเด้อใครอยู่โคราชก่อนซับมาดึงเด้อ แบบว่าอยู่นี่นานแล้วก็พูดตกตกหล่นหล่นเรื่องเนี่ยบางทีก็ดัดไปกรุงเทพคือกันเพราะว่าอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุ17 ปีจน นั่น ก็ถ้า สาวไทย FC ไทยทุกคนอยู่ต่างประเทศก็มีแต่อยู่ต่างประเทศแหละซับมาหายายพรนะมากขอบคุณหลายๆเด้อ กินกันน้ำมูกน้ำตาไหลอ่ะ เอาละ คลิปนี้ก็ แค่นี้แหละเนาะพูดยาวแหละ แล้วก็ ไร้สาระไม่ไร้สาระก็ ฟังกัน <laughs> ฟังฟังฟังไปเด้อพี่น้อง เพราะว่าไม่รู้จะพูดไงต้องคิดก่อน <laughs> เดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึงเด้อ ขอบคุณ FC ทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ไม่ใช่ FC ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ นี่เอาอย่างน้องเขา เขาพูดงี้ เราเรียน เราดู YouTube น้องเขามา เราก็พูดตามเขา บางทีก็พูดไม่ถูก กว่าจะพูดได้นี่ วกไปเวียนมานะ <laughs> เห็นน้องๆเขาพูด เห็นน้องๆที่เขาทำ YouTube กัน มีแต่น่ารักน่ารัก ชอบดู เราก็อยากทำดึง ไม่ใช่อยากเลียนแบบ อยากลอง <laughs> มันก็เหมือนเลียนแบบเลย ถึงจะเลียนแบบก็ขอโทษด้วยเด้อทุกคน แต่ยายพรก็อยากทำ อยากให้พี่น้องเราประเทศไทยได้เห็น พี่น้อง พวกพี่สาว พวกลูกหลานได้ดู จะได้หายความคิดถึงกันเด้อ คิดถึงทุกๆคนเด้อ ขอบคุณทุกๆคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ต้องบอกบ่อยๆ เดี๋ยวลืม <laughs> หัดพูดเด้อ คิดถึงเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ ต้องปิดเอง